กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินมะพร้าวจะทำให้ผิวสวยๆเนาะค่ะ จุนเจือจุนเจือ มาทางนี้จ้าพี่น้องจ้า มาทางนี้ทางนี้ค่ะ กำลังจะออกดอกเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนมีลูกเดี๋ยวจะอัปเดตภาพพี่ๆน้องๆมาส้มเนาะค่ะลูกใหญ่จริงๆนะคะ ตอนกินดีๆกันทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า ลอยมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลูกหนึ่งนี่ก็ประมาณเกือบโลพุ่นเด้อจ้าพี่น้อง เขียวใหญ่เนาะค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะที่ลูกหนึ่งก็เป็นตำหนินิดหน่อยนะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องคะทลายนี่ค่ะคงจะกินได้ละจ้า ดิบนี่จะเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวเพราะตอนหัวลงเรือนี่จะอร่อย ท่านใดอยากกินมะพร้าวน้ำหอมจ้า ย่างขางปลากระเสียกบกบกบกับนิดๆหน่อยๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องคะ มาทางนี้อีกจ้าพี่น้องคะจะพาพี่ๆน้องๆมากินมะพร้าวค่ะ มะพร้าวน้ำหอมจ้าพี่น้องจ้า เอาทลายนี้ หรือว่าทลายนี้นะจ้าพี่น้องจ้าเออทลายนี้คงจะอ่อนเนาะค่ะ โอ้ยมีลูก กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินมะพร้าวจะทำให้ผิวสวยๆเนาะค่ะ กำลังจะออกดอกเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนมีลูกเดี๋ยวจะอัปเดตภาพพี่ๆน้องๆมาส้มเนาะค่ะลูกใหญ่จริงๆนะคะ ตอนกินดิบ แล้วก็ดูแลไตด้วยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ้า น้องจ๋า น่าเสียดายจังเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอาทลายนี้ หรือว่าทลายนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเออทลายนี้คงจะอ่อนเนาะค่ะ โอ้ยมีลูกดีกันทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า ค่ะหวานหวานเด้อค่ะพี่น้อง กองอยู่กับดินนะคะพี่น้องค่ะ ขนุนจุนเจือเนาะจ้ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอบคุณที่มารับส้มเด้อค่ะก็ขอจบสำนี้ก็เด้อจ้าพี่น้องจ้า จบ เอาทลายนี้ หรือว่าทลายนี้นะจ้าพี่น้องจ้าเออทลายนี้คงจะอ่อนเนาะค่ะ โอ้ยมีลูกค่ะตาเริ่มตีแล้วจ้าพี่น้องค่ะ อีกบ่นานกับสุกแล้วดีกันทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอบคุณที่มารับส้มด้วยค่ะก็ขอจบสำนีกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า จบลอยมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลูกหนึ่งนี่ก็ประมาณเกือบโลพุ่นเด้อจ้าพี่น้อง เขียวใหญ่เนาะค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะที่ลูกหนึ่งก็เป็นตำหนินิดหน่อยนะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องคะทลายนี่ค่ะคงจะกินได้ละจ้า น้องจ้า น่าเสียดายจังเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะค่ะหวานหวานนะคะพี่น้อง กองอยู่กระดิ่นนะคะพี่น้องค่ะ ขนุนจุนเจือนะจ๊ะ ท่านี้ก็เป็นมะม่วงค่ะมะม่วงค่ะพี่น้องค่ะ มะม่วงเขียวใหญ่จ้า เขียวใหญ่ต้นกะใหญ่หน่วยกะใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องจ๋า มันก็ แตกกิ่งแตกงา สูงใหญ่สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ มาทางนี้อีกจ้าพี่น้องค่ะจะพาพี่ๆน้องๆมากินมะพร้าวค่ะ มะพร้าวน้ำหอมจ้าพี่น้องจ้า กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินมะพร้าวจะทำให้ผิวสวยๆเนาะค่ะที่ลูกหนึ่งก็เป็นตำหนินิดหน่อยนะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องคะทลายนี่ค่ะคงจะกินได้ละจ้า ค่ะหวานหวานเด้อค่ะพี่น้อง กองอยู่กระดิ่นนะคะพี่น้องค่ะ ขนุนจุนเจือเนาะจ้ะ กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินมะพร้าวจะทำให้ผิวสวยๆเนาะค่ะ สี่ห้าโอ้โหค่ะพี่น้องค่ะ จะเอาทิ้งก็เสียดายเนาะค่ะ จะเอาเขาทิ้งก็เสียดาย กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินมะพร้าวจะทำให้ผิวสวยๆเนาะค่ะดีกันทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า พี่น้องจ๋า มันก็ แตกกิ่งแตกงา สูงใหญ่สวยงามมากค่ะ เอาทลายนี้ หรือว่าทลายนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเออทลายนี้คงจะอ่อนเนาะค่ะ โอ้ยมีลูก ก็เลยอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เกือบกินได้ละจ้านี่เกือบกินได้แล้วนี่เกือบกินได้แล้วที่ลูกหนึ่งก็เป็นตำหนินิดหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องคะทลายนี่ค่ะคงจะกินได้ละจ้า ก็เลยอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เกือบกินได้ละจ้านี่เกือบกินได้แล้วนี่เกือบกินได้แล้วค่ะ แล้วก็ดูแลไตด้วยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ้า ค่ะ ตาเริ่มตีแล้วจ้าพี่น้องค่ะ อีกบ่นานก็สุกแล้ว แล้วก็ดูแลไตด้วยเนาะค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เอาทลายนี้ หรือว่าทลายนี้นะจ้าพี่น้องจ้าว่าทลายนี้คงจะอ่อนเนาะค่ะ โอ้ยมีลูกมีลูกหนึ่งก็เป็นตำหนินิดหน่อยนะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องคะทลายนี่ค่ะคงจะกินได้ละจ้า สี่ห้าโอ้โหค่ะพี่น้องค่ะ จะเอาทิ้งก็เสียดายเนาะค่ะ จะเอาเขาทิ้งก็เสียดาย ท่านใดอยากกินมะพร้าวน้ำหอมจ้า ย่างขางปลากระเสียกบกบกบกับนิดๆหน่อยๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใช่ ก็เลยอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เกือบกินได้ละจ้านี่เกือบกินได้แล้วนี่เกือบกินได้แล้วค่ะ กำลังพอกินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ดีกันทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า พี่น้องจ๋า มันก็ แตกกิ่งแตกงา สูงใหญ่สวยงามมากค่ะจ้าจุดเจือจริงๆเด้อจ้า กองอยู่กับดินเลยจ้าพี่น้องค่ะ พวงหนึ่งค่ะจากลูกเนาะจ้านี่ สาม กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินมะพร้าวจะทำให้ผิวสวยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาทางนี้อีกจ้าพี่น้องค่ะจะพาพี่ๆน้องๆมากินมะพร้าวค่ะ มะพร้าวน้ำหอมจ้าพี่น้องจ้าพี่ลูกหนึ่งก็เป็นตำหนินิดหน่อยนะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องคะทลายนี่ค่ะคงจะกินได้ละจ้า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอบคุณที่มารับส้มด้วยค่ะก็ขอจบสำนีกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า จบพี่น้องค่ะ มาทางนี้อีกจ้าพี่น้องค่ะจะพาพี่ๆน้องๆมากินมะพร้าวค่ะ มะพร้าวน้ำหอมจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ดูแลไตด้วยเนาะค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า กำลังจะออกดอกเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนมีลูกเดี๋ยวจะอัปเดตภาพพี่ๆน้องๆมาส้มเนาะค่ะลูกใหญ่จริงๆนะคะ ตอนกินดีๆกันทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า กำลังจะออกดอกเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนมีลูกเดี๋ยวจะอัปเดตภาพพี่ๆน้องๆมาส้มเนาะค่ะลูกใหญ่จริงๆนะคะ ตอนกินดิ จุนเจือจุนเจือ มาทางนี้จ้าพี่น้องจ้า มาทางนี้ทางนี้ค่ะ ค่ะหวานหวานเด้อค่ะพี่น้อง กองอยู่กับดินนะคะพี่น้องค่ะ ขนุนจุนเจือเนาะจ้ะ ใช่ ก็เลยอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เกือบกินได้แล้วจ้านี่เกือบกินได้แล้วนี่เกือบกินได้แล้วค่ะ กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินมะพร้าวจะทำให้ผิวสวยๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มันก็ แตกกิ่งแตกงา สูงใหญ่สวยงามมากค่ะน้องจ๋า น่าเสียดายจังเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินมะพร้าวจะทำให้ผิวสวยๆเนาะค่ะลอยมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลูกหนึ่ง